สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Inter Dumping on Tour นะคะ มาดูกันว่าเขาทำอะไรกัน
มันเห็น
อะไร
มันเห็น
ใครจะไปรู้มัน ถามมันดูอะ
ถ้าโดนอะไรถ้าโดนอะไร ปล่อยป้าไปจัดการมัน มือมือหนึ่งว่าไม่ยังได้เจ้ายังน้ำข่อยเนี่ยมันกวนหมดเลย ไปเฮาไปจัดการมัน นั่น กูจะคว่ำครับดับเองพร้อมเออ
เดินเร็วแท้โต
น่ารักยังเบี้ยวเนาะ ตักตักดีเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย ตักดีๆเนี่ยตักดีๆนี่แหละ ไม่หลบไม่รี่อยู่ไม่ได้ บ่หลบบ่รี่อยู่ไม่ได้ ไม่อยาก โอ้ได้เวลาเลิกงานได้ล่ะ เฮ็ดยังนี่รักยัง นี่บอก เขาเรียกว่ารักเจ็ดเลย
สวัสดีครับมาพบกับหกล้อดำ
<laughs>
อันนี้ในอันนี้ในการดึง slope ด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
ยัง ยังไงมันเปียกแต่บอก
อันนี้ในการดึง slope ด้วยนี่
เออดึงแต่โลกเลยพอดึงดึงมันงามทอฟังคุณดอก
อันนี้มันขี่ข้านนี่คือเด้มันเห็นออกมามันนั่งหลินของเขาอยู่เด้
มันงามทอฟังคุณดอก
เออ
ถึงก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปสลับ
อันนี้เอาฮอดระดับเจ็ดเมตรเลยป่ะนี่
ก็หอดว่าแต่นั่นรักเย็บเม็ด
ได้ เนี่ย
นั่น
เนี่ย
เออ
เอาอันเทิงไหม
คือกันนั่นแหละ
โอ้อันนี้โยนไปซื้อ ไหนไหนไม่ได้เขาไปยืนได้
เอาก็ยืนแล้วเนาะยืนครับยืนให้
นี่ประดับปรมาจารย์ก็ดีเนี่ยเบิ่ง รักอยู่พี่ดิ
คอยมันล่มไปดิ
นั่นนั่นนั่น
อยู่ก็ยากต้องก็หลังกู
ไปถอน
ยังก่อน
ถอน
ต้องบอกรถแล้วก็ตื่น
<laughs>
หน้าเต้กับรถแต่ได้ก็ติดกับหนีมาเลยตัว
น็อตเขียวยังบ่นี่
โอ้ยเดี๋ยว
เอามายืมด้วยกันนะ
เอาไปเนี่ย
ขาดอันนึง
จะทำได้ยังไง
อันนี้มันขี่ข้านดิ งองไง
<laughs> ไม่งั้นมันดึงเสร็จแล้วนี่ตรงนี้นี่ เห็นมันเขี่ยไปเขี่ยมา
มันบ่มีอย่างเดียว มันสิได้หลายก็เฮาก็เลยมาทวงเวลามันไว้ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสิแล้วก่อนเฮาเด้เฮาต้องมาทวงเวลามันไว้ นี่ล่ะนี่แหละคือเวลาดีของเฮา ต้องดึงเวลามันไว้มันสิแล้วก่อน
ยังก่อน
มันสิแล้วก่อนต้องดึงเวลามันไว้
แล้วมันก็ลงมา
เดี๋ยวเลยก่อน
น้ำเด้นี่น้ำเด้นี่นี่นี่ นี่นี่
เบียร์สองขวด
บัตโท แพงเถอะตัวละห้าสิบบาทดอกจาน
ยังก่อน
ตัวละห้าสิบ
โอ้ยก็ได้ขวดนึงเลยล่ะ
<laughs> ให้กันก็สองตัว
กิ่งกิ่งกิ่งมันขึ้นมาไว้แป๊ะแป๊ะต่างๆไงนะทุกมันไหลลงเลย พวกนี้เบียร์โอเควะ
เออเออ เออเออเอาได้เห็นไหม
ด่วนดีเดี๋ยวนี้ไป
เอาบักเอาบักจก ให้เอาบักจกถากกันบ่
ไปทางนี้จ้า
โอ้ ไปเฮาเขากวนมัน เขามาเอาแนวสิ่งที่เขาอยากได้
สำหรับคลิปนี้ก็
เขาเห็นแล้ว
เอาหันมาปิดคลิปอะ
พอจะไปคันน็อตแบบใส่มือเป่ามุเจ้าเบิง
สำหรับคลิปนี้ก็
บ๊ายบายครับ